ไปกันมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube หรือทาง TikTok นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีผู้ติดตามรวมมากกว่า ห้าแสน คนแล้วครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆอีกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับมีคำถามต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ทาง Facebook นะครับแล้ว inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับหรือทาง YouTube นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับเพราะผมเป็นคนตอบคำถามทาง inbox แล้วก็คอมเมนต์เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันนะครับอันแรกนะครับก็จะเป็นหมูนะครับวันนี้ผมใช้เป็น สันคอหมูนะครับหั่นเป็นชิ้นๆเลยนะครับ ก็ขนาดก็เอาตามความต้องการแล้วกันนะครับหรือใครจะใช้เป็นหมูสไลด์พวกหมูสามชั้นสไลด์สันคอสไลด์ก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกที่เพื่อนๆหาได้นะครับถัดมาก็จะเป็นพริกแดงจินดากับพริกขี้หนูนะครับ สับๆแบบนี้นะสับหยาบๆนะครับกระเทียมซอยนะครับเป็นกระเทียมจีนนะครับถัดมาก็จะเป็นกะหล่ำปีซอยกับแครอทซอยนะครับจะใช้กะหล่ำปีอย่างเดียวก็ได้นะครับแต่ผมจะใส่แครอทไปนิดนึงให้มันมีสีสันนะครับแล้วก็อีกส่วนประกอบสำคัญนะครับก็จะเป็นมะนาวสดนะครับนะส่วนประกอบหลักๆก็จะมีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับอ่าก็เริ่มจาก ตั้งกระทะนะครับวันนี้ผมใช้กระทะเทฟลอนนะครับมันอาจจะมีเสียงเดือดเดือดหรือควันอะไรนึงพอดีผม เคี่ยวแกงคั่วอยู่นะครับก็ทำไปพร้อมกันด้วยอ่าเริ่มจาก ตั้งกระทะแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ หมูลงไปเลยนะครับ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ แค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ งั้นผมจะเติมผงปรุงรสนะครับ กับเกลือนะครับนิดหน่อย ให้หมูมันมีรสชาตินะครับ ถ้า น้ำมันน้อยไปก็เติมน้ำไปอีกนิดนึงนะครับ สำหรับสูตรผมก็คือเหมือนจะเอาหมูแค่แบบว่าไป ลวกๆนะครับไม่ได้ต้มเนาะ ให้มันแบบ พอมีน้ำคลุกคลิกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็หมูสังเกตว่าผมจะไม่หั่นแบบว่า บางมากนะครับ อ่าพอมัน เดือดนะครับ ผมก็จะบีบมะนาวลงไปหน่อย นิดเดียวนะครับเพื่อแบบว่าดับกลิ่นหมูนะครับเผื่อหมูมันคาวอะไรอย่างเงี้ย นี่เป็นเทคนิคของผมนะครับนะ ก็ รอให้หมูสุกนิดนึงนะครับ อ่าพอหมูสุกนะครับนะก็ปิดไฟนะครับแบบนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำตัวน้ำหมูมะนาวกันเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะเอาหมูมาใส่ ชามนะครับ สังเกตว่าหมูจะแบบดูแบบ เด้งๆนะ นุ่มๆนะ ผมจะใส่น้ำต้มหมูลงไปนิดหน่อยนะครับ แค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ จากนั้นผมก็จะตามด้วย น้ำมะนาวนะครับ บีบมะนาวลงไปก่อนเลย ผมจะให้เน้นแบบว่ามีความเปรี้ยวนะครับ เน้นเปรี้ยวเลยเนาะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ นิดหน่อย ให้แบบพอมีความหวานหวานนิดๆนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะก่อนนะครับ ก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก็ชิมรสดูนะครับ เดี๋ยวให้ออกแบบ เน้นเปรี้ยวไว้ก่อนเลยนะครับ อันนี้ งั้นผมก็จะใส่ พริกนะครับ กับกระเทียม เดี๋ยวเราเหลือไว้โรยหน้าด้วยนิดหน่อยนะครับ คลุกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปจัดลงจานกันนะครับ ก็เสร็จแล้วครับสำหรับเมนูหมูมะนาว เดี๋ยวก็มาโรยผักชีใส่มะนาวซอยซะหน่อยนะครับ แล้วก็เอาพริกกับกระเทียมซอยๆโรยเพิ่มเข้าไปนะครับ ตัวนี้ สูตรนี้จะแบบว่าน้ำไม่เยอะมากนะครับ น้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะ เดี๋ยวชิมรสชาติดูนะครับ นี่ก็เอากะหล่ำปีกับแครอทซอยรองข้างล่างนะครับ อืมอร่อยมาก บอกว่าหมูเนี่ย เอ่อค่อนข้างที่จะนุ่มนะครับ ขนาดหั่นหนาขนาดนี้นะ แล้วก็ตัวรสชาติเนี่ยมีความเปรี้ยว มีความหวาน มีความเค็มนะครับ รสเนี่ยค่อนข้างจัด เพราะว่า เราไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะครับ แล้วก็เราคลุกกับตัวหมูไปอะทำให้ตัวเครื่องปรุงทุกอย่างมันเคลือบกับหมูอยู่นะครับนะ แต่ถ้าใครอยากกินน้ำก็ตักข้างล่างๆกับผักกับกระเทียมนิดนึงนะครับ รับรองว่ารสแซ่บแน่นอน เมนูนี้เนี่ยเป็นได้ทั้งกับข้าวแล้วก็กับแกล้มนะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆที่สามารถทำกินเองได้ง่ายๆที่บ้านนะครับ ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ